ค่ะมาต่อกันที่สำนักงานจังหวัดมหาสารคามนะคะได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและกับภูมิสารสนเทศนะคะหรือสทอพ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการระบบบริการภูมิสารสนเทศนะคะเพื่อการจัดทำแผนยุทธศาสตร์จังหวัดสู่การพัฒนาท้องถิ่นอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ที่อุทยานการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคามนะคะนายอดุลจันทนภูมิรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้เปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการระบบบริการภูมิสารสนเทศนะคะเพื่อจังหวัดมหาสารคามซึ่งสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและกับภูมิสารสนเทศหรือสทอพได้ร่วมกับสำนักงานจังหวัดมหาสารคามนะคะจัดขึ้นเพื่อจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดโดยมีข้าราชการและเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานแผนยุทธศาสตร์จังหวัดเข้าร่วมอบรมกว่า 40 คนเพื่อให้บุคลากรภาครัฐนะคะมีความรู้ความเข้าใจในการจัดทำและก็นำระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ไปประยุกต์ใส่ให้เกิดประโยชน์กับการบริหารงานการจัดทำแผนยุทธศาสตร์สู่การปฏิบัติสร้างความเข้มแข็งแก่องค์กรภาครัฐและก็นำไปสู่การพัฒนาท้องถิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็เกิดประสิทธิผลนะคะโดยใส่ข้อมูลดาวเทียมและระบบ GIS ค่ะ